เนี่ยแทนขนาดแทนมาที่หลังแทนยังอยู่ยาวเลยคิดดูดิ ขอบคุณมากๆครับ thank you นะครับอารมณ์อารกสวัสดีนะครับ มีอะไรพิเศษบ้าง พี่ชายเขาว่าซาน <laughs> แบบนี้สุดใจนะครับเชฟขอบคุณมากๆครับ พี่เชฟมาอีกแล้วใครผู้ใด <laughs> ผู้ใดมา สหายฝั่งโซนเนี่ยสหายฝั่งโซนอีกคนหนึ่งนะแล้วมาทั้งเช้าเฮ้ยเมื่อเช้าก็มาแล้วนะสหายเนาะสหายฝั่งโซนน่ะแล้วเย็นมาอีกแล้วมาอยู่โอ้โหสุดๆอ่ะ เอาใจไปเลยครับ แต่ละคนน่ะสุดๆนะไม่เหมือน <laughs> ผมเลย ผมรู้สึกอายตัวเองมากเลยนะ Can you show your what you are cooking today หมายถึงอะไรอ่ะพรุ่งนี้ทำอีกไหมอย่างเงี้ยโชว์อีกไหมอย่างเงี้ยเหรอหรือวันนี้โชว์อะไร ผมแปลไม่ถูก <laughs> ใครตอบได้ตอบแทนเลยนะครับ เขาจะให้ทำอาหารให้ดู อ๋อ ไม่มีแล้วว่า ไม่มีอาหารแล้ว มีแต่นู่นน่ะอบวุ้นเส้น อบวุ้นเส้นอบวุ้นเส้นอบวุ้นเส้น ไม่ให้ดูละ อยากให้พี่ตุ๊กโปรตุเกสมาจังใช่ใช่ใช่ พี่ไม่เฟเอ้ยก้าวเมื่อกี้รู้สึกว่าก่อนที่พี่จะขึ้นอ่ะ ก่อนที่พี่จะขึ้นไหมพี่จะเข้าไอ้นี่ก่อนอ่ะเข้า YouTube ใช่ไหมแล้วมันขึ้นว่าพี่ตุ๊กอะไรอยู่ พี่จะเข้าไปหาแล้วพี่กลัวพี่ไม่ทัน พี่เลย มาตั้งไอ้นี้ของพี่ก่อน แล้วพี่ก็ตั้งแล้วก็พี่ก็ขึ้นไลฟ์เลยไง แวะหาพี่ตุ๊กไม่ทัน อะไรนะครับ มีดอยู่ข้างหลังพี่เชฟ ปาดออกมาเลยครับ <laughs> อะไร ปาดอะไรมีด <laughs> ฉันคือเซอร์วี่อารกบอกงั้นเหรอ Indian ใช่ไหมครับ thank you thank you อินเดีย Hi Thailand <laughs> from Thailand ภูเก็ต นี่เขาคิดว่าผมเป็นอินเดียแน่เลยเนี่ย น้องตุ๊กลงแล้วใช่ไหมครับ พี่ตุ๊กลงแล้วเหรอ น่าเสียดายผมหูย ขึ้นตรงอ่ะผมกดเข้าไปไง ผมจะขึ้นไอ้พี่ตุ๊กไลฟ์อ่ะจะเข้าไปเดี๋ยวก็ที่นี่เดี๋ยวไม่ทันของผมไง พี่ตุ๊กขึ้นไลฟ์ไม่รู้ลงยังใช่ไหมครับ ลงแล้วลงแล้วพี่เป็นหนึ่งบอกแล้ว โอ้คุยกับพี่ตุ๊กสนุกอ่ะ <laughs> ใหญ่พี่ตุ๊กมาเยอะพี่ตุ๊กโอ้แซวกระจายอ่ะ ผมอยู่ไม่เป็นอ่ะ <laughs> พี่ตุ๊กเนี่ยโอ้โห ใส่รัวๆเลยพี่ตุ๊กอ่ะแล้วเขาใช้อะไรนะเขาใช้พูดอ่ะ แล้วเราพิมพ์อ่ะโอ้โห เขาใส่มายาวยาวยาวเราพิมพ์กว่าจะตอบแต่ละอันนะโอ้โหสุดๆอ่ะ พี่เชฟบอกเอาใจไปเลย ปาดออกมาเนี่ยอ๋อ <laughs> เอาไปเลยใช่ไหมเอาไปเลย จริงๆนะแต่ละคนสุดๆอ่ะ ยอมยอมยอม แล้วก็ยอมในความใจสู้ของแต่ละคนนะแล้วก็พวกบรรดาดันๆด้วยนะโอ้โหยอมใจเลย พี่นี่ชิดซ้ายเลยอ่ะ แต่ละคนไปเนาะไปดันไปดันกันด้วยไปช่วยพี่ๆน้องๆเนาะแล้วก็คนที่ทำช่องด้วยนะแล้วก็โอ้โหต้องสู้ มาไลฟ์ไลฟ์เงียบทั้งไลฟ์เงียบทั้งไลฟ์ไลฟ์ไอ้นี่แล้วก็ ทั้งต้องไป คล้ายๆว่า ไป support เพื่อนกลับอ่ะโอ้โหแต่ละคนยอมยอมเลย หนัก อินเดียยังไงนานเด็กชัดๆแหมเป <laughs> จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับใช่ครับพี่เป็นหนึ่งขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะปะโอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคน ไปแล้วขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับผิดพลาดประการใดเช่นเดิมครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ <laughs> เดี๋ยวว่างเดี๋ยวพี่ไปโฉบ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมไปโฉบเหมือนเดิมครับ <laughs> บายครับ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 บ๊ายบาย ตกใจอะไร มากกี้เดี๋ยวมากกี้เพิ่งมาไม่เอา คุยกับมากกี้ก่อนมากกี้หายไปไหนมาหายหรือยัง เดี๋ยวให้อันนี้มากกี้ก่อน
เขาต้องสองวันลูกอย่างเดียว
มากกี้ <laughs> ไปไหนมาให้แล้วนะให้แล้วนะ อะไรนะ
โต๊ะสองหมายถึงโต๊ะสองฟันนี่เหรอ
นั่นไงออกไปแล้วเมื่อกี้
ไปโต๊ะอะไรหรือเปล่าไปลงโต๊ะอะไรเพิ่งไปตัวสุดท้ายนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ตัวสุดท้าย
ไม่ใช่ไปลงโต๊ะสามเหรอเอ้ยไปลงโต๊ะอื่นเหรอ โต๊ะอื่นก็มีโต๊ะสอง
มีโต๊ะสองโต๊ะสามไม่มีโต๊ะสองไปหมดแล้ว
bye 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 ทุกคนไปได้เลยมากกี้มากกี้มากกี้ทำไมเพิ่งมาไปแล้วนะมากกี้มาตอนจะไป <laughs> ไปแล้วไม่ใส่มากกี้มาจะใส่ประแจให้มากกี้ครับ โอเคนะครับโอเคนะครับเตรียมเลิกงานครับอ๋อโอเคมากกี้นารินก็เพิ่งมาสวัสดีครับไปแล้วนะไปแล้วไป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  ไปแล้วไปแล้วขึ้นนานแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับใส่ประแจให้มากกี้แล้วนะรอมากกี้